สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องบัคเกมมิ่งขอบตาดำนะครับ ก็มีคนบอกให้ผมอัดคลิปวิธีเก็บแมลงแต่ละอย่าง เพราะงั้นไลฟ์คลิปนี้ผมก็เลยจะมาอัดวิธีเก็บแต่ละอย่างนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เขาสร้างทำระบบสร้างตัวละครมาเพิ่มละ เดี๋ยวผมน่าจะเริ่มอัดคลิปไปเรื่อยๆ แต่เมื่อกี้ <laughs> สกัดจุดผมลืมอัด ผมอ่านแล้วผมลืมปิดเสียง YouTube เพราะงั้นผมอาจจะต้องมาพากย์อีกรอบหนึ่ง แต่ดูก่อน ว่าจะทำอะไรได้บ้าง แต่อาจจะตัดเสียงแล้วก็ใส่คลิปเฉยๆก็ได้ เพราะว่ามันสั้นมากเลยไอ้ จี้จุดอะ โอเค เดี๋ยวมาแลกกันก่อนเลย เก็บแมลง ไอ้เก็บแมลงอันเนี้ย เนี่ยจะมีในแผนที่อ่ะจะมีอันนี้ไม่โชว์นะครับ แต่ว่าในอันเนี้ย จะโชว์รูปแมลงเห็นไหม เดี๋ยวนะผมวิ่งห่างมัน นี่เห็นป่ะครับ จะมีรูปแมลง ก็คือเราเราจะต้องเข้าไปเก็บ ซึ่งมันมีหลายอย่าง อย่างอันนี้ง่ายสุด มีหลายวิธี เอ่อ คุณจะกระโดด คุณจะกระโดดแล้วกดตัว Q พุ่งลงมาก็ได้ หรือฟันวิชาใช้วิชาฟันก็ได้ หรือไม่งั้นก็วิ่ง วิ่งสไลด์ใส่อะไรก็ได้ ได้เหมือนกัน ไอ้แมลงอันเนี้ย มันจะมีบางจุดที่ว่ามีสามตัว เพราะงั้นดูให้ดีๆนะครับว่า มันมีกี่ตัว เพราะว่าถ้าพาไปแล้วน่าจะมา ไปเก็บมันต้องอาจจะต้องรอสักพักหนึ่งอะ งั้นดูให้ดีว่ามีกี่ตัวแล้วก็เข้าไปเก็บ โอเคครับ เดี๋ยวไปอันต่อไปเลย งั้นเดี๋ยวคลิปยาว โอเคครับ อันต่อมารังผึ้ง เออจริงๆรังผึ้งเนี่ยทุกคนน่าจะได้ รู้ตั้งแต่แรกเลย แต่เดี๋ยวผมจะสอนด้วยแล้วกัน เออรังผึ้งเนี่ย ถ้าเราเข้าใกล้ไปเข้าใกล้อ่ะ เราจะโดนต่อย แต่ผมไม่ขอเข้าใกล้นะครับ เพราะอันนี้ดีใหม่ ถ้าผมจะต้องเข้าใกล้ ผมจะต้องวิ่งไปหาหมอตรงนี้เลย ซึ่งมันไกล เอ่อ วิธีก็ง่ายๆครับ ตก อยู่นิ่งๆสิเฮ้ย เออ ถือธนูใช่ไหมครับ เล็งใส่ แล้วยิง ต้องเป็นธนูไฟนะ ทีนี้ก็จะเข้าไปเก็บได้ โอเค เอ่อ ไออันเก็บดอกไม้เมื่อกี้อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ เพราะว่าผมลืมเปลี่ยนภาพเป็น สอง เค Full เอช ดี มันก็เลยอาจจะไม่ชัดนะครับ เพราะงั้น อันนี้ถ้าอันต่อมา อันนี้มันชัดก็ขออภัยนะ ลืมปรับ ลืมปรับ โอเคครับ เดี๋ยวไปอันต่อไปกันเลย สวัสดีครับ เอ่อ อันต่อไป สวัสดีทำไมนะ เอ่อ อันต่อไป อันนี้น่าจะเห็นได้ ได้ทั่วไป เพราะเกาะสองก็มี อันนี้ นี่ อันนี้ตอนแรก เราเราเข้าไปแล้วกด F เลยอะเราจะเก็บไม่ได้ เราต้องเก็บอันต่อไปนะครับ ขึ้นอะไรอีกล่ะ ต้องเก็บไปทันด้วยนะ งั้นเดี๋ยวจะวิ่งไปต่อ นี่จะวิ่งไป รู้ให้ดีว่าไหน แล้วก็รีบวิ่งไปเก็บ ถ้าเก็บไม่ทันเดี๋ยวมันจะบินไปต่อเรื่อยๆนะครับ จนหาย ซึ่งก็จะเสียเวลาเข้าไปอีก เพราะงั้นแต่ส่วนมากอะจะชอบมีข้อความ ข้อความมาดัก ว่าให้รู้ว่ามันบินตรงนี้นะ ซึ่งจริงผมรำคาญนะ เพราะบางทีเราต้องการเก็บใช่ไหม แต่ว่าไปโดนข้อความเสียเวลาไปอีก โอเคครับ เดี๋ยวไปอันต่อไปแล้วกันเลยเลยแล้วกันนะครับ อ่า เจอสักที นั่งหานี่ตั้งนาน ตอนแรกผมอัดอัดไปแล้วรอบหนึ่ง แต่เผอิญว่า ผมลืมเปิดเสียง ก็เลยต้องมานั่งวิ่งหาใหม่ วิ่งไปตั้งไกล ผมวิ่งไปถึงข้างล่างเนี่ย <laughs> ไม่เจอ ไม่สรุปมาอยู่ตรงนี้เอง จุดแล้วเราเริ่มเนี่ย มีอยู่อันหนึ่งอีกอัน โอเคครับ อันเนี้ย เราจะเข้าไปเก็บไม่ได้ใช่ไหมพอเข้าไปเก็บแล้วจะมีพิษใช่ไหมครับ จะมีข้อความพิษขึ้น อันนี้ให้เรากดตัวตัว V ถ้าเป็นจอยน่าจะอนาล็อกขวาค้างมั้ง จะมีเส้นสีม่วงใช่ไหมครับ ให้ให้ดูว่ามันลากโจงไปตรงไหน มันจะมีผีเสื้ออยู่ข้างบน อันนี้คือให้เรายิงใส่นะครับ ปึ๊บ เราผีเสื้อก็จะหาย โอเค แต่ยังไม่หายแสดงว่ามีอีกอันนึง มันจะมีมากสุด สมสมมติเห็นสามอันอะไม่เคยเห็นสี่เนาะจะไม่ผิด นี่เก็บได้ละ มันจะมีหนึ่งอันสองอันแล้วก็สาม ดูให้ดีว่ามีกี่อัน มีโยงกี่เส้น ส่วนมากจะเห็นแค่มากสุดแค่สาม แต่จะน้อยมีไม่เยอะหรอก ส่วนมากจะหนึ่งกับสอง ที่ผมเห็นนะ โอเค ไปอันต่อไปกันดีกว่า อันต่อไปเหลืออะไรบ้างเนี่ยลืมละ <laughs> เดี๋ยววิ่งหาก่อน โอเค อันต่อมาเห็ดแดงนะครับ จริงๆอัดไปรอบแล้วแหละ แต่เพลิน ผมตั้งค่า bitrate พลาดพลาดไปหน่อย มันเลยกระตุก ผมก็เลยต้องมานั่งอัดใหม่ ตอนแรกมันภาพหนึ่งเก้าแปดศูนย์นั่นแหละครับ เอ่อ หนึ่งพันแปดสิบ พี มั้ง เราทีนี้เห็นภาพมันแตก ผมก็เลยอยากอัดใหม่เป็นสอง สอง เค แล้วเพอไปอัดแล้วมันลืมปรับ bitrate มันก็เลยกระตุก ผมก็เลยต้องมานั่งปรับ ผมก็เลยมานั่งตั้งค่า bitrate แล้วก็อัพใหม่นะครับ อันต่อไปเห็ดแดง อันนี้จะว่ายากก็ยากจะง่ายก็ง่าย เพราะว่า เออ มันจะบางอันอ่ะ มันจะโดดแค่สามขั้นถึงละ ใช่ไหม แต่บางอัน มันจะอยู่ไกล อยู่สูงจนโดดสามขั้นไม่ถึง คุณอาจจะต้องยืนอยู่ตรงหน้าผาใช่ไหม แล้วก็ต้องโดดไป เผลอๆบางอันต้องพุ่งใส่ต้องพุ่งใส่ด้วย ถึงจะถึง ต้องกะบางอันอ่ะ งั้นมันก็ผมถึงบอกเลยว่ายากก็ยากจะง่ายก็ง่าย ของเกาะแรกน่าจะไม่ค่อยมีแล้วมั้งน่าจะไปเกาะสองเลยเพราะว่า ผมลองหาแล้วมันไม่เจอ แต่ถ้าเดี๋ยวลองวิ่งดูอีกนิดนึงถ้ามันเจอแล้วเดี๋ยวผม แต่น่าน่าจะไม่ไม่พลาดนะ ผมว่าน่าจะครบแล้วเกาะแรก โอเคเดี๋ยวไปเกาะสองก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราลองวิ่งหาด้วย ถ้าไม่เจอเดี๋ยวผม ไปเกาะสองเลย โอเคครับ เดินต่อไปกันดีว่า โอเคครับอันต่อมา จะเป็น ของเกาะสองละเพราะเกาะแรกผมไปนั่งดูในที่ เอ็น พี ซี ละมันครบละ ของเกาะสอง อันที่คุณจะเจอบ่อย ก็คือกบทองสีทองจะเจอบ่อยอยู่ วิธีคือคุณต้องเก็บวิ่งตามมันให้ทันเพราะมันจะวิ่งเร็วมาก ถ้าคุณวิ่งตามไม่ทันมันจะหายไปเลยนะครับแล้วคุณอาจจะต้องรอวันหนึ่งมั้งถึงจะกลับมาผมไม่แน่ใจนะแต่ปกติผมรอวันหนึ่งแล้วถึงถึงเห็นกลับมา ก็คือวิ่งเข้าไปแล้วก็ แดดตามไม่ทัน เลยครับก็จะได้มา ซึ่งอันนี้น่าจะง่ายสุด อันต่อไปรู้สึกจะ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันหมอฝูงดงมอนนี่วะ แป๊บนะ อ๋อสลัดมอนกัน พอดีมันมีอันใกล้ๆครับเลยขอนี้กัน นี่นี่อันนี้ อันนี้จะเป็นลูกบอล คล้ายๆดอกม่วงก่อนแรกแต่จะต่างกันตรงนิดนึงคือ เข้าไปกด F จะมีลูกบอลลอยออกมา คุณต้องเก็บให้ทันก่อนตกถึงพื้นนะครับ มีสามมันจะมีสามไม่ไม่เกินสามอันแหละ โดดโดดก็ได้ให้มันโดนอะ เก็บไว้ทันเก็บไว้ทัน ดูให้ดีนะเพราะบางทีมันชอบ มองยากหน่อยนึง โอเคแล้วคุณก็จะได้มา อันนี้คือออก อีกดอกหนึ่งนะ เอ่ออันต่อไปน่าจะเป็นรังนกกับนก เดี๋ยวลองไปหาวิ่งหาก่อนครับ เจอเดี๋ยวแป๊บนึงครับ โอเคอันต่อมารังนก อันนี้จะเก็บง่ายหน่อย เพราะคุณเดินขึ้นหลังคาจะชอบอยู่ตามหลังคา เพราะคุณเดินมาคุณก็จะ เจอรังนก นกจะบินออกไปนะครับแล้วเราก็มาเก็บ รังนกมา เราก็จะได้อีกอันหนึ่งซึ่งอันนี้น่าจะง่ายสุดแล้วมั้ง คุณแค่เดินเข้ามา เฉยๆเดี๋ยวผมลองวิ่งหาอีกอันหนึ่งนะจะมีนกอันหนึ่งที่เราต้องเล็งใส่อันนั้นน่าจะยากหน่อยแต่ผมขอวิ่งหาก่อนนะครับ ไปกันต่อไปกันเลย โอเคเจอต่อมาละ อันนี้จะยากหน่อย เพราะคุณต้อง เล็งนกที่บินอยู่คุณจะเห็นว่าแมลงขยับใช่ไหมครับ ต้องถือธนูคุณต้องหาช่วงเวลาที่ว่านกมันจะบินคุณจะยิงให้ได้อะ นี่เราจะได้มา ผึ้งคงขอแนะนำว่าเป็นช่วงที่นกชะลอ หรือช่วงที่รอนกหัน หันหลังใส่เราแบบตรงๆเลยอะให้คุณกดเลขหนึ่งของธนูนะ มันจะเป็นความสามารถด้านการ ชะลอเวลา ทำให้คุณยิงง่ายขึ้น เข้าไปเก็บ หนีก่อนละ มันมันมาแล้ว ขอหนีก่อน โอเค ก็ น่าจะมีอีกอันหนึ่งมั้ง เป็นของโซนบนเนี้ยเป็นอันใหม่เลยเดี๋ยวผมขอปินหาแป๊บนะครับแต่ถ้าไม่ได้เดี๋ยว อันต่อไปน่าจะเป็นปิดปิดคลิปนี้ละ ผมขอวิ่งหาแป๊บนึง ไปงานต่อไปนะครับ โอเค นั่งดูมาละมันหมดแล้วล่ะ เพราะอีกอันหนึ่งที่ผมจำได้มันคือ มันไม่ใช่มันเป็นหาสมบัติ มันไม่ใช่มาจับแมลง โอเคครับ เดี๋ยว ก็คลิปนี้ก็ขอจบไลฟ์ตรงนี้ก่อนนะครับก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามกำลังใจได้นะครับ ตัวนี้ขอลาก่อนครับเจอกันครับ